ดูเรื่องนี้กันหน่อย มันมีคลิปที่แชร์ส่งต่อกันว่าเป็นการรักษาแนวใหม่ด้วยการเอาหม้อมาครอบหัว
ครับ ฮะ
แล้วรักษาได้สารพัดโรคเลยนะ
โอ้โฮ จริงเหรอ?
จริงถึงขนาดที่ว่ามีคนมารักษากันเยอะ แล้วที่สำคัญเยอะถึงขนาดที่ว่าคนที่รักษาเนี่ยบอกโอ้ยสถานที่เดิมมันคับแคบ
อ้อ ครับ
เดี๋ยวจะเปิดอาสมใหม่
โอ้โฮ
ให้มันกว้างขวางให้มันอลังการกว่าเดิมไปดูคลิปกันหน่อยครับ
ก็เปิดตาทิพย์ ตาที่สาม สว่างไสวไร้ขอบเขต
โอ้ ยันเต็มหัวเลย โอ้ ยันเต็มหัว เหมือนกับเหมือนมองเห็นพระศิวะน่ะ เป็นแสงพระอาทิตย์พุ่งจ้าเลยอ่ะ ครอบหัวผมหมดเลย อาจารย์
อืม เดี๋ยว
อะไรนะ
<chuckles>
เล่าใหม่ได้ไหมอะไรนะอะไรเต็มหัวนะ
เออ
จ้าไปหมดเลยอ่ะคุณผู้ชมนี่แต่ว่า อันนี้คือคนที่ได้เอากะละมังครอบหัวใช่ไหม
หม้อใช่ไหม เออ เหมือนหม้อครอบหัว
หม้อใช่ไหม หม้อที่ปลุกเสกอะไรมาปะ
ไม่รู้
คือถ้าเกิดเอาหม้อครอบหัวแล้วเคาะอีกสักทีหนึ่งนะ
โอ๊ยรับรองหูอื้อ <chuckles>
ผมว่า เออหูอื้อแน่ๆทีนี้เดี๋ยวจะมีอาการอย่างอื่นตามมา
ครับ
เอาแต่เรื่องของเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชม
ยันเต็มหัวเลย
จะเชื่ออะไรก็นะเนี่ยนิดนึงผมขออนุญาต
เหมือนกับเหมือน
เอามา
มองเห็นพระศิวะ
ให้ช่วยกันดูแล้วกัน
เป็นแสงพระอาทิตย์พุ่งจ้าเลยอ่ะ
ว่า มันเป็นการทำพิธีของอาจารย์ปู่คนหนึ่งเขาเรียกอย่างนี้ อยู่ที่ประโคนชัยของบุรีรัมย์แล้วก็อ้างว่าพอเอาหม้อครอบหัวแล้วเนี่ยรักษาได้สารพัดโรคนะครับ
อืม
เปิดตาทิพย์เปิดตาที่สามโอ้โหนี่
ครับ
แสดงว่าเราเนี่ยจะต้องมีตาที่สามอยู่แล้วลองเอาหม้อมาครอบหัวดูตาที่สามก็จะทำงานว่าอย่างนั้น
เออ อืม
ทีนี้เราลองส่งนักข่าว ไปดูหน่อยที่บ้านโคกเพชรนะครับตำบลโคกม้าอำเภอประโคนชัย ก็พยายามจะสอบถามเจ้าสำนักแหละนะครับเจ้าสำนักอยู่ไหม เจ้าสำนักอยู่ครับแต่ไม่พร้อมคุยก็เลยแจ้งลูกศิษย์มาแบบนี้ว่ายังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลอะไรทั้งสิ้นเพราะตอนนี้อยู่ระหว่างการตั้งจิตอธิษฐานท่องวิชาเพื่อรักษาลูกศิษย์ลูกหาที่จะมารักษาเป็นจำนวนมาก
อืม
ทีนี้เอาละในเมื่อไม่ได้คุยกับเจ้าตัวเจ้าสำนักแถวนั้นมีคนอยู่ไหมอ่ะก็มีนะไปเจอคุณป้าขายน้ำปั่นอยู่แถวนั้นแหละคุณผู้ชม
ครับ
คุณป้าบอกว่าสำนักนี้มาเปิดตั้งแต่ปีหกห้าตอนนั้นยังไม่มีคนรู้จักเลย
เออ
แต่พอปีหกหกปรากฏคนก็มากันแน่นเลยส่วนใหญ่มาจากต่างจังหวัดครับ
ปีหกหกนี่บูมมาคนมาเพียบ
อืม ไปร้อยถึงร้อยไหม
เกินร้อยค่ะ
โอ้ครับ
จากรถนะจากนี่หนูไปยัน
ยาวไปเลย
ยาวไปเลยสองข้างทางเลย
อืม
วันไหว้ครูเขาก็มาเยอะ
อืมส่วนมากมารักษาเกี่ยวเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับพวกอะไรนะกระดูกพวกอะไรเป่า ต่อกระดูกจดอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อเดินไม่ได้หรืออะไรเนี่ยนะ
จ้าเดินไม่ได้เห็นสภาพคนเดินมาเขาเดินคนเฒ่าคนแก่ที่เดินไม่ได้
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะทีมข่าวเราก็เลยไปสอบถามชาวบ้านเพิ่มเติมนะหลังจากที่บอกว่ามีคนเนี่ยมาใช้บริการที่อาสมนี้เยอะมาก
ครับ
เนื้อที่ตอนแรกเนี่ยที่เปิดอาสมสาขาหนึ่งเนี่ยหนึ่งไร่
อ่า อ่า
เขาบอกว่าไม่พอแล้วนะฮะคน้เยอะเกินเลยล้นออกไปข้างนอกตอนนี้มีการเตรียมเปิดอาสมสาขาสองบนพื้นที่หกไร่
ไม่พอแล ว โอ้โห ใหญ่โตกว่าอีก
ถมที่ไว้เรียบร้อยแล้วอยู่ระหว่างการก่อสร้างคุณผู้ชมครับทีนี้ทีมข่าวไปพูดคุยกับแม่ของหลวงปู่นี่แหละที่บอกว่ารักษาคนได้เขาบอกว่าลูกชายเนี่ยก็บวชมาตั้งแต่เป็นเณรแล้วนะ
อืม
ศึกษาธรรมะมาเยอะมีความรู้หลายด้านเลยแต่เรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นเธอเองบอกจะไปห้ามความเชื่อของคนอื่นเขาเนี่ยเธอก็ไปห้ามไม่ได้ส่วนอาสมหลังใหม่ที่บอกว่าลูกชายเตรียมสร้างเพราะหนึ่งที่เดิมเนี่ยหนึ่งไร่มันไม่พอจริงๆส่วนเรื่องของค่ารักษาล่ะเป็นยังไงเขาบอกว่าจริงๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะ
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับความศรัทธาว่าประชาชนที่มารักษาเนี่ยจะให้มาเท่าไหร่และที่ผ่านมาคนที่เขามารักษาเขาก็อาการดีขึ้นจริงๆครับ
เป็นโรคเดินไม่ได้กระดูกหักกระดูกร้าวจ้า
อ๋อ
จ้าปวดหลังปวดเอวอย่างนี้คนแก่เนาะ
อ๋อแล้วคิดค่ารักษายังไงครับ
ก็ไม่คิดจ้ะแล้วแต่จ้ะ
ก็แต่จะให้
จ้าบวชเณรก่อนก็เป็นพระจ้ะ
บวชบวชนานไหม
นานจ้ะ
ประมาณกี่ปีครับ
ยี่สิบกว่าพรรษา
อ๋อแล้ววิชาที่ว่าไอ้ครอบหม้ออะไรเนี่ยเป็นมันเป็นวิชาอะไรครับ
อันนี้ป้าไม่รู้เลยว่าเขาเรียนมายังไงป้าไม่รู้จ้ะ
อ๋อ แต่ลูกศิษย์ลูกหา
อ่ะทีนี้พอมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษาใช่ไหมครับ มันก็จะไปถึงสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ละ
ครับ
ทางสาธารณสุขจังหวัดบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้ เช้านี้น่าจะได้รับรายงานแล้วล่ะนะครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเตรียมส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะครับ ส่วนเรื่องข้อกฎหมายอะไรต่างๆ ก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันดู อีกหน่วยงานหนึ่งคือตำรวจนะครับ ตำรวจชุดสืบของสภ.ประโคนชัย ก็ไปที่สำนักคุณผู้ชม ปรากฏว่าก็ปิดเงียบเลยไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปในบ้านนะครับ
ครับ
ก็มีเพียงแค่ลูกศิษย์
อืม
ที่ออกมาพูดคุยกับทางตำรวจเท่านั้นอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องดูความคืบหน้า
ใช่ฮะ
ของเรื่องนี้นะครับว่ามันจะยังไงกันต่อแล้วคนที่เคยไปรักษาจะมีใครที่ออกมาพูดไหมว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ผลอย่างที่มีการโฆษณาเคลมกันนะ
นั่นสิรักษาได้จริงกันหรือเปล่าเหมือนกันนะฮะ
เพราะอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าในที่สุดแล้วมันไม่เป็นเหมือนที่โฆษณาไว้หรือมันไม่เป็นอย่างที่คิดเนี่ย
ครับ อืม
บางทีมันก็จะมีการแจ้งความกัน
ถูกต้อง